สวัสดีครับ FC วันนี้มาไกล มาดูลุ้นกันแล้วครับ นี่ฮะล่าปลาชะโด นี่ครับ โอ้เห็นเปล่าครับ FC มาแล้วครับ นี่ครับ โอ้ตัวสวยเลยครับ เขตประจีนบุรี นี่ครับ ได้2 โลกว่า นี่ครับ FC วันนี้มาไกล เขตประจีนบุรีแล้วครับ พบกับช่องพรชัยหมูกระทะนะครับ FC นี่ครับ เดินไปดูด้วยกันเลยครับ เกือบหลุดเหลือนิดเดียวหลุด นี่ โอ้สวยงาม นี่ครับ FC วันนี้ผมมาไกลเลยครับ มาเขตประจีนบุรี นี่ครับ โอ้สวยงามมากๆตัวนี้ โอ้โห นี่ครับ รุ่นพี่ก็ตกกันครับนี่ฮะ FC ย้อนแสงด้วย โอ้นี่นี่นี่ นี่ครับโอ้2 โลกว่าครับตัวนี้ ปากกับฉีแกวัดอ่ะโอ้โหน่ากลัวเกิน
กลางคลองเลยนะดึงออกมาข้างนอกเลยนะ
ไปดึงเข้าข้างใน
นี่ครับคลองธรรมชาตินะ FC ตอนนี้มาไกลเนี่ยฮะ โอ้จำหนับตัวนี้ โอ้ย หมานหมานหมาน หมานหมาน
พอแล้วเรา
<laughs> โอ้โหนี่ครับ วันนี้พอพวกชวนมาตก ที่เขตประจีนบุรี คลองธรรมชาติ นะคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ FC นะเดี๋ยวมาดูต่อไปฮะได้ไม่ได้ นะฮะ เบ็ด 3-4 คันเลยครับนี่ฮะรถคู่ใจ คลิปนี้ก็เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ FC สวัสดีครับบ๊ายบาย